Welcome to Sexturday. คำโปรย Sexturday ไม่ได้มีเจตนาจะสนับสนุนให้มี safe sex เพียงอย่างเดียว แต่อยากที่จะ normalize ให้การพูดเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องที่ใครๆก็พูดกันได้ เหมือนกับการที่เราคุยกันเรื่องอาหารที่ชอบ เพลงที่ใช่ ภาษาที่สนใจ เพราะฉะนั้นไม่ดราม่ากันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อ NooNornae นะคะ เรียกสั้นๆว่าโนะก็ได้ค่ะ มันจะเป็นไปได้ไหมคะที่คลิตอริสของเราจะฝ่อถ้าเราไม่ได้ใช้งานมันเลย หรือว่าถ้าเราใช้งานมันมากเกินไปเนี่ย มันจะนูนหรือว่าบวมออกมาเหมือนอวัยวะเพศชายได้ไหม ทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าคลิตอริสของเราเนี่ยมัน sensitive น้อยลงหรือเปล่า หน้าตามันเปลี่ยนไปไหม หรือว่าเราถึงจุดสุดยอดยากขึ้นไหมคะ ไม่แน่นะคะ เราอาจจะกำลังเจอกับภาวะคลิตอริสฝ่อหรือว่าคลิตอริสนูนอยู่ก็ได้นะคะ วันนี้เราลองมาสำรวจคลิตอริสของเรากันค่ะ Clitoral atrophy หรือว่าคลิตอริสฝ่อเนี่ยนะคะ มันหมายถึงการที่ผู้หญิงเราสูญเสียความรู้สึกในคลิตอริส หรือมันหยุดตอบสนองต่ออารมณ์ทางเพศ แล้วเริ่มหดตัวค่ะ แล้วอะไรทำให้คลิตอริสฝ่อได้บ้าง หนึ่งในเหตุผลหลักเลยนะคะ ก็คือ hormonal changes หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนแล้วก็เอสโตรเจนค่ะ ฮอร์โมนเหล่านี้มีหน้าที่สำคัญต่อสุขภาพทางเพศแล้วก็ความตื่นตัวทางเพศค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงที่ลดลงนะคะ โดยเฉพาะในวัยหมดประจำเดือนนะคะ จะทำให้การไหลเวียนของเลือดไปยังคลิตอริสลดลง แล้วมันก็ส่งผลต่อความ sensitive ของคลิตอริสนั่นเอง ในทำนองเดียวกันระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือว่าฮอร์โมนเพศชายที่ลดลงเนี่ยทำให้ความต้องการทางเพศของเราลดลง และก็ส่งผลต่อการตอบสนองของคลิตอริสเหมือนกันค่ะ สาเหตุต่อมาก็คือ lifestyle factor ค่ะ หรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิต การที่เราไม่ออกกำลังกายเลย หรือว่าการที่เราใช้ชีวิตแบบอยู่กับที่นะคะ คือไม่ค่อยขยับตัวไปไหนเนี่ย มันจะเป็นการขัดขวางการไหลเวียนของเลือดไปทั่วร่างกายค่ะ รวมถึงบริเวณอุ้งเชิงกรานของเราด้วยนะคะ นอกจากนี้การสูบบุหรี่นะคะ ก็ยังทำให้คลิตอริสฝ่อได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันไปรบกวนระบบการไหลเวียนของเลือด และสาเหตุข้อสุดท้ายก็คือ lack of use คือการที่เราไม่ได้ใช้งานมันมาเป็นเวลานานค่ะคลิตอริสมันก็เหมือนอวัยวะอื่นๆในร่างกายของเราค่ะ มันจะได้รับประโยชน์มากที่สุดเวลาที่เราใช้งานเป็นประจำนะคะ ถ้าเรามีกิจกรรมทางเพศที่ลดลง ควบคู่กับการที่เอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงของเราลดลงเนี่ย มันก็จะทำให้ช่องคลอดแล้วก็คลิตอริสของเราฝ่อได้ค่ะ ซึ่งมันจะมีผลกับผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหมือนกับการลดลงของมวลกล้ามเนื้อมันจะเกิดเร็วขึ้นนะคะ ถ้าอายุ สี่สิบ ขึ้นไปแล้ว แล้วเราจะทำให้คลิตอริสฝ่อกลับมาฟูเหมือนเดิมได้ไหมคำตอบก็คือได้ค่ะ ด้วยวิธีการดังนี้ วิธีการแรกนะคะก็คือการบำบัดด้วยฮอร์โมนค่ะสำหรับใครนะคะที่คลิตอริสฝ่อเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนโดยเฉพาะผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือนนะคะ เขาแนะนำให้ใช้ฮอร์โมนบำบัดด้วยการฟื้นฟูระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ มันจะช่วยให้เนื้อเยื่อแข็งแรงขึ้น แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปที่คลิตอริสค่ะ ต่อมาคือการทำกิจกรรมทางเพศเป็นประจำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยตัวเองหรือว่าการมีเซ็กส์กับคู่นอนนะคะ มันจะทำให้เลือดไหลเวียนไปที่อวัยวะเพศได้มากขึ้นทำให้เนื้อเยื่อแข็งแรงขึ้นและเพิ่มความ sensitive ที่คลิตอริสได้ วิธีที่ สาม ก็คือการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ค่ะ เช่นการเลิกสูบบุหรี่ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็การออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ซึ่งมันจะช่วยให้หลอดเลือดในร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ และวิธีการสุดท้ายที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือการใช้ vibrator สำหรับคลิตอริสโดยเฉพาะค่ะ มันไม่ใช่แค่ทำให้เลือดไหลเวียนนะคะ หรือเพิ่มการสร้างน้ำหล่อลื่นตามธรรมชาติของเราเท่านั้น แต่มันยังช่วยให้สาวๆ orgasm ได้ง่ายขึ้น แล้วก็รุนแรงมากขึ้นด้วย นอกจากที่คลิตอริสจะฝ่อได้แล้วนะคะ ในอีกเคสหนึ่งค่ะคลิตอริสก็สามารถนูนใหญ่ขึ้นได้เหมือนกันค่ะ หรือที่เรียกว่า clitoromegaly นะคะ บางคนสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ หรือบางคนก็อาจจะมาขยายใหญ่ทีหลังได้ คลิตอริสจะตั้งชันขึ้นมากกว่าที่เราคิดค่ะ เลยอาจจะทำให้ไม่สบายตัวเวลาที่มีเซ็กส์ หรือว่าไม่สบายใจเวลาที่ต้องใส่บิกินี่หรือว่าชุดที่รัดรูปค่ะ เพราะว่ารูปทรงหรือว่าขนาดของคลิตอริสเนี่ยมันนูนออกมาจนทำให้คนสังเกตเห็นได้ การขยายตัวที่ผิดปกตินะคะ อาจจะเกิดจากการใช้ฮอร์โมนระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ หรือว่าบางคนนะคะมีการใช้ฮอร์โมนเพศชายทดแทน ซึ่งเอาไว้ช่วยผู้หญิงที่มีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหรือว่าฮอร์โมนเพศชายต่ำค่ะ เพราะผู้หญิงที่มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำค่ะ จะมีความต้องการทางเพศน้อย ไม่ค่อยมี energy ค่ะ แล้วก็เหนื่อยง่าย และในกรณีที่หายากนะคะ ก็คือคลิตอริสนูนจากการที่มีถุงน้ำในรังไข่หลายใบค่ะ หรือที่เรียกว่า พี ซี โอ เอส ค่ะ แล้วคลิตอริสขนาดปกติคืออะไร เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามี clitoromegaly หรือเปล่า คลิตอริสขนาดปกตินะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามส่วนสี่ นิ้วถึง หนึ่ง นิ้วค่ะ คลิตอริสมีลักษณะทางชีววิทยาคล้ายกับอวัยวะเพศชาย ดังนั้นเวลาที่คลิตอริสมันขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เราอาจจะเห็นมันเหมือนกับหัวของอวัยวะเพศชายได้ค่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะที่คลิตอริสจะบวมขึ้นเวลาที่เราถูกกระตุ้นอารมณ์ทางเพศค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่สบายตัวแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นนานเกินไปเกินหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็ควรที่จะพบแพทย์ได้แล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องปกตินะคะที่คลิตอริสของเราจะบวมขึ้นค่ะ เวลาที่เราถูกกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ แต่มันจะเกิดขึ้นแค่ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ มันไม่ควรขยายตัวนานเกินหนึ่งสัปดาห์ ถึงแม้ว่า clitoromegaly จะไม่เป็นอันตรายนะคะ แต่การที่มันนูนออกมาอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดค่ะ แล้วก็รบกวนคุณภาพชีวิตของเราได้ วิธีการจัดการกับ clitoromegaly นะคะ ก็เช่นการปรับเปลี่ยนฮอร์โมน และอีกอย่างหนึ่งก็คือการผ่าตัดเนื้อเยื่อที่ยื่นออกมาค่ะ ที่เรียกว่า clitoropexy สุดท้ายนี้เราควรออกกำลังกายช่องคลอดแล้วก็คลิตอริสของเราอยู่เป็นประจำค่ะ เพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นอยู่ได้เสมอนะคะ หลักการเดียวกันค่ะ ถ้าเราไม่ไปยิมนะคะ เราก็อาจจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปได้ ถ้าเราไม่ใช้ช่องคลอดและคลิตอริสของเราเลย เราก็อาจจะสูญเสียมันไปได้เหมือนกันค่ะ ถ้าทุกคนรู้สึกว่าอยากจะ explore ตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็ ดี เอ็ม มาได้เลยค่ะที่ Instagram wow dot wait on wet dot official ค่ะ ถ้า Sexturday เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe นะคะ เจอกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์เว้นเสาร์ค่ะ Let's have a Saturday Sex Talk.